โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านหนองผ้าอ้อม ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 129 คน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ประกอบไปด้วย ข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 5 คน ข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ 3 คน ครูผู้ช่วย 1 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ภายใต้การบริหารงาน โดย นายวีรวิทย์ บัวบาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ด้าน ดังนี้ 1. การบริหารวิชาการ ในการบริหารวิชาการ มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. พัฒนาทักษะการเรียนรู้ภาษาไทย โดยเน้นให้นักเรียนทุกคน อ่านออกเขียนได้ ตามเกณฑ์มาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละช่วงวัย ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้ในระดับที่ดี 2. ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และยกระดับผลการศึกษาการทดสอบความรู้ขั้นพื้นฐาน NT O-NET 3. ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมสวดมนต์ก่อนเลิกเรียน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย 4. ผู้เรียนต้องเรียนรู้ด้วยการลงมือกระทำ การวิเคราะห์ปัญหา การอ่านการเขียน 5. ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ในระดับประถมวัย ได้มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรประถมวัย 2. การบริหารงานงบประมาณ 1. การวางแผนบริหารจัดการงบประมาณ ได้มีการจัดทำพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสม เสนอของงบประมาณในแต่ละปี จัดสรรและใช้จ่ายงบประมาณโดยยึดหลักความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ 3. การบริหารงานบุคคล 1. การวางแผนอัตรากำลัง จำแนกภารกิจหลัก และวิเคราะห์การสรรหาบรรจุบุคลากรขององค์กรอย่างเป็นระบบ ตามวัตถุประสงค์ การจัดโครงสร้าง และระบบงานตลอดจนพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม 3. การเสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม บุคลากรโรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม ทุกคนมีความมุ่งมั่น ศรัทธาต่อวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นที่พึ่งศรัทธาของผู้ปกครอง นักเรียน หรือผู้ที่มาติดต่องานราชการได้เป็นอย่างดี 4. การพัฒนา ส่งเสริม ยกย่อง และเชิดชูเกียรติ บุคลากรโรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อมทุกคน มีทักษะในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้บริหารมีการจัดการองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งนี้มีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การใช้สื่อไอที การทัศนศึกษา การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะและเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนาจัดกระบวนการทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การบริหารงานทั่วไป 1. โรงเรียนมีเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการพัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่สะดวกต่อการใช้งาน ติดต่องานราชการ และหน่วยงานอื่นๆ 2. การดูแลอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค 3. การจัดวางระบบการควบคุมภายในสถานศึกษา ได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก การป้องกันปัญหายาเสพติด ส่งเสริมสุขภาพอนามัย ห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะ 4. การจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดสรรอุปกรณ์เกี่ยวกับการศึกษาให้เอื้อประโยชน์ มีความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนของบุคลากรในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเพิ่มศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย ทั้งทางด้านเทคโนโลยี 5. การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ชุมชนมีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง เข้ามามีบทบาทในการพัฒนา จัดการศึกษาแก่บุตรหลานมากยิ่งขึ้น 6. การจัดทำสำมะโนนักเรียน และการรับนักเรียน การจัดทำเอกสารต่างๆอย่างเป็นระบบระเบียบ ง่ายต่อการติดต่องานราชการ เช่น เอกสารประจำห้องเรียน การจัดทำทะเบียนรายบุคคล การรับนักเรียนรายปี โรงเรียนได้จัดทำประกาศนโยบายการรับนักเรียน 7. การสื่อสารประชาสัมพันธ์ ภายในและภายนอกโรงเรียน ผู้บริหารมีการจัดประชุมครู บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ และยังมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร งานโรงเรียนโดยสื่อต่างๆ เช่น วารสารโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลกับนักเรียนมากที่สุด ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. โล่รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ 2. รางวัลพนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2562 3. รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขจากกระทรวงศึกษาธิการ 4. เกียรติบัตรเป็นคณะกรรมการการตัดสินงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 67 ณ จังหวัดขอนแก่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อม มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ นักเรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทุกคนมีความสุขที่ได้ร่วมกันทำกิจกรรม มีความรักในงานที่ทำ และตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
ขี้มันเสมอมันเครือเก่า ความสุขให้ลังเขา ความเศร้าให้ลังหนี กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงดารินดานอรสาร ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อมของเฮาด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ต้อนรับทุกท่านที่เคารพ ได้มาพบเจอกันในวันนี้ โรงเรียนบ้านหนองผ้าอ้อมแสนยินดี ด้วยไมตรีแด่ทุกท่านจากหัวใจ ขอเชิญท่านพักผ่อนเสียก่อนนั้น ดื่มน้ำท่าสดชื่น จิตแจ่มใส แล้วเยี่ยมชมการเสนอความเป็นไป ให้ท่านได้รับชมอย่างสำราญ